Bitcoin นะครับไหลลงแล้วก็แช่นะครับไหลลงแล้วก็แช่ใกล้หลุด 19,000 เหรียญแล้วนะครับเราปรับกลยุทธ์ยังไงในพอร์ตของ OKX เดี๋ยวคลิปนี้เราดูกันครับ การลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับเพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนกันนะครับแล้วในคลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นการ sharing ความรู้นะครับแล้วก็ทำพอร์ต example ขึ้นมานะครับเพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดกันได้ครับสวัสดีครับผมก๊อฟลองทุนนะครับในคลิปนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงตลาดภาพรวมของตลาดคริปโตนะว่ามีการปรับตัวลงมานะครับในช่วง 3-4 week เนี่ยซึมๆลงมานะบิตคอยน์ก็จ่อที่จะหลุด 19,000 แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่หลุดสักทีเนาะตอนนี้เราควรปรับกลยุทธ์ยังไงนะครับในฝั่งของตัวพอร์ต OKX ของเรานะครับซึ่งผมเนี่ยมีการทำคลิปไว้แล้วเกี่ยวกับเรื่องการ scalping นะครับของพอร์ต OKX ทั้งหมด 10 ไม้นะครับแล้วก็มีการเปิด pending อยู่นะครับทั้งหมดตอนนี้3ไม้นะครับไม่ว่าจะเป็น BTC นะครับในฝั่งของ Luna นะแล้วก็เหรียญ SAND นะครับที่เราได้มีการวางแผนไว้นะครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดคุยถึงการเปิดนะตัวฝั่งของ Coin M Future นะครับว่ามันมีวิธีการเปิดยังไง ถ้าเกิดเรามี Bitcoin อยู่หรือว่ามี Altcoin อยู่นะครับแล้วอยากนำมาเปิด Future เหมือนกันนะครับก็สามารถทำได้ไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าเราสามารถเปิดได้ฝั่ง USDT อย่างเดียวนะครับมีอะไรอย่างไงเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวหน้าจอเลยครับแล้วเข้าไปตัวหน้าจอตัว Trading View แล้วนะครับก่อนอื่นอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับให้เพื่อนเห็นก่อนนะว่าตอนนี้ในฝั่งของ Bitcoin นะครับมีการปรับตัวลงมาในภาพ week เนี่ยซึมลงมาหลายอาทิตย์ละนะครับถ้าเราลอง zoom in ดูนะมันมีลักษณะของการซึมๆนะแล้วก็ยังไม่เลือกทางนะครับแล้วก็ออกข้างอยู่นะครับตอนนี้ถ้าดูในภาพ day นะครับภาพ day เนี่ยถ้าเกิดเราซูมเอามานะครับตรงนี้มันติดอะไรนะครับมันมี trend line หนึ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ย ดูกันเนาะแล้วก็นักวิเคราะห์เนี่ยพูดถึง trend line อันนี้กันเยอะเลยนะครับก็คือตัว trend line ด้านบนนะที่เป็นแนวต้านด้านบนนะครับแตะลงมาที่เส้นนี้นะครับ เราจะได้การ test เนี่ยขึ้นมาทีหนึ่ง2ทีละนะครับตรงนี้ดูเหมือนจะแข็งแรงแล้วก็ strong นะครับคราวนี้ในภาพของตัว horizontal นะที่เป็นแนวต้านแนวนอนนะครับแนวรับที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันเคยมี low เก่าที่ประมาณ 175 นะครับโดยประมาณทางนี้นั้นเนี่ยเราก็จะได้ตัวสามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมบีบๆแบบนี้นะครับคราวนี้เนี่ยเราจะทำการเทรดยังไงนะครับถ้าเราดูในภาพ day เนี่ยมันจะมีตัวสามเหลี่ยมอีกอันหนึ่งที่ซ่อนอยู่นะครับก็คือ trend line ตรงนี้ นี่นะฮะซ่อนอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมันใกล้ที่จะเลือกทางมากๆแล้วนะในฝั่งของ BTC นะครับทั้งนี้เราควรจะเทรดฝั่งบน หรือว่าฝั่งลงนะครับมี2ฝั่งให้เราเลือกนะครับคราวนี้เรามาลองเจาะลึกอีกนะครับเจาะลึกอีกมันจะมีแนวรับ horizontal line ที่มันไม่ควรหลุดตรงนี้ อีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นการเบรกขึ้นมาแล้วก็ยืนยก low อยู่นะครับไม่ควรจะหลุด low นี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้น 18,800 โดยประมาณ 1887 อะไรเงี้ยนะครับไม่ควรหลุดตรงนี้เราก็วาง position ในการเทรดได้ละนะครับว่าถ้าเกิดเราจะเทรดในฝั่ง long เนี่ยนะครับเราเข้าแถวนี้ แล้วเรา stop loss ด้านล่างตรงนี้ 1880 แล้วกันนะครับ แล้ว target เนี่ยถ้าเกิดมันเบรกแถวๆนี้ออกไปได้เนี่ยขึ้นไปได้เนี่ยมันน่าจะมี target แรกแถวนี้เลยนะครับ1จุด ดังนั้นเนี่ยเราจะได้ risk reward เนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ต่อ6กว่า1ต่อ 6.4 นะครับ ถ้าเราเสีย 1 บาทเราได้ 6.48 บาทนะครับ ถือว่าโอเคไหมอ่ะผมยอมรับได้ใน position ตรงนี้นะครับ เราก็เลยทำการเอาตัวฝั่งของคริปโตของเราหรือว่า BTC เนี่ยมาทำการเปิด future อีกทีหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากพอร์ตที่เราทำการ scalp นะครับ โดยเราใช้ USDT นะครับในการ settle นะครับ แต่เนี้ยเราใช้ในฝั่งของ BTC นะครับ มาทำการเปิด future ใน CoinM เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันในตัวสัญญานะ คราวนี้ในฝั่งของตลาดเนาะ ถ้าเกิดเรา zoom in เข้าไปนะครับ ในภาพ 4 ชั่วโมงอีก zoom in เข้าไปนะครับ ตรงนี้มีสัญญาณอะไรให้เห็นบ้างนะครับ ในภาพ 4 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย มีการลงไป test ตัวแนวรับตรงนี้ที่เป็น trend line แล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ อันนี้คือ 1 สัญญาณนะ อีกอันนึงนะครับในภาพ 1 ชั่วโมงนะครับ zoom in เข้าไป 1 ชั่วโมง มีอะไรบ้างนะครับ มันจะมีแนวต้านเกิดขึ้นแถวๆนี้ 1 จุด ที่มันควรจะต้องขึ้นมา test ก่อน นะฮะ คราวนี้เราจะได้สามเหลี่ยมที่มันมีแนวต้าน 1 จุดก่อนเนาะ แล้วก็เบรกขึ้นไปทะลุแถวนี้ ขึ้นไปยืนได้ก็จะเบรกขึ้นไปต่อนะครับ คราวนี้สัญญาณการกลับตัวมันมีไหมนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปเทรดเนี่ย ถ้ามันมีสัญญาณการกลับตัวด้วย มันก็จะทำให้แรงการกลับตัวรอบนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ในฝั่งของ BTC ภาพ 1 ชั่วโมงเนี่ยมีอยู่นะฮะ เราลองดู trend line ตรงนี้ แนวรับแนวต้านด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมี 1 จุด 2 จุด 3 จุดใช่ไหม เรามาตีเป็น trend line trend line ที่มันมีการวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะ แล้วด้านล่างเนี่ยมีส่วนที่เป็น RSI ที่เป็นสัญญาณ divergence ก็คือราคาทำ low เรื่อยๆนะครับ แต่ RSI เนี่ยไม่ทำ low มีการยกอยู่ คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติมันทำการเบรกตัวแผนของเราที่เราทำการวางไว้ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตีเพื่อนดู ถ้าสมมุติมันมีการเบรกขึ้นมาอันนี้โอเคอยู่ละ เป็นในเคสที่เรามองไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเบรกลงล่ะ ถ้าเบรกลงเนี่ยตัวแผนของ RSI ตรงนี้มันก็จะฉีกลงด้วย ดังนั้นเนี่ยมันก็จะ fail นั่นเอง เราจะทำการ stop loss ถ้าเกิดมีทางทิศทางการปรับแบบนี้นะครับ ก็จะ fail ทั้งทางฝั่งของตัว RSI แล้วก็ fail ทั้งตัว price ด้วยนะครับ ซึ่ง price เนี่ยเราทำการอิงที่ข้างล่างตรงนี้ 1880 1887 อะไรมาเนี่ยนะครับ ที่ไม่ควรหลุดลงมานะ ถ้าหลุดลงมาแล้วก็ stop loss ไปเลยทำการปิด position อัตโนมัติไปนะครับ คราวนี้เราไปดูในตัว position กันว่าเราทำการเปิดยังไงไปบ้างในฝั่ง CoinM ก็คือผมเนี่ยได้ทำการ deposit นะ ในฝั่งของตัว BTC เข้ามานะครับในอีกพอร์ตหนึ่งนะครับแยกไว้ให้เพื่อนดูเป็น case study นะครับซึ่งผมได้ทำการ deposit มาประมาณ 300 นิดๆ320 ดอลอะไรเงี้ยนะครับคิดเป็น BTC แล้วนะคราวนี้พอเรา deposit เข้ามาเนี่ยมันอยู่ในฝั่งของ funding ก่อนนะครับผมก็ทำการ transfer นะครับมาในฝั่งของ trading นะครับซึ่งเพื่อนสามารถกด transfer ตรงนี้ได้เลยนะ นี่ transfer นี่ก็กดตรงนี้เลือก BTC แล้วก็เลือกจาก funding มา trading นะครับหรือว่าจะกลับไปกลับมาก็ได้แล้วแต่เรานะครับคราวนี้พอมันเข้ามาเสร็จปุ๊บใน trading เนี่ยเราก็สามารถเอาไปเปิดตัวสัญญา future ได้แล้วนะครับวิธีการเปิดเนี่ยเข้าไปที่ trade ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่ basic trading นะครับมันจะเข้ามาที่หน้า BTC เทียบกับ USDT ก่อนนะครับคราวนี้เราต้องทำการเปิดหรือก็เลือกตัวสัญญาเนาะเป็นลักษณะของตัว perpetual ก่อนนะฮะแล้วตรงนี้มันจะมีให้เลือกนะครับเป็น USDT margin นะครับกับตัว crypto margin เราก็ทำการปรับเลยเป็น crypto margin อยู่แล้วนะตอนนี้ถ้าเกิดเราจะทำการเปิดสัญญาปกติ เราก็เลือก USDT margin นะครับแล้วก็เลือกไปที่ตัวสัญญา BTC ตรงนี้ กดเข้าไปเลยนะครับก็จะเข้ามาที่สัญญาเราละนะครับว่าผมมีการเปิดเวอร์ชันไปแถวนี้ด้านบนนิดนึงนะครับ มีให้สามารถเลือกกดได้ด้วยว่าจะ TP หรือ stop loss เท่าไหร่ตรงนี้นะครับก็สามารถใส่ตัวเลขบนกราฟหน้าจอได้เลยของตัว OKX นะครับคราวนี้ตอนที่เราจะเปิดเนี่ยเราทำยังไงนะครับเราก็เลือก limit หรือว่า market ก็ได้นะครับ limit เนี่ยคือการตั้งแบบเลือก price ราคานะครับแต่ market เนี่ยจะเป็นการซื้อที่ตัวราคาณปัจจุบันเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยชอบเปิดเป็นลักษณะของ market เป็นหลักนะครับเพราะมันง่ายดีนะครับคราวนี้วิธีการคำนวณตัวสัญญาเนี่ยเราสามารถคำนวณได้ 2 แบบด้วยกันในตัว CoinM ก็คือแบบที่เป็น contract นะครับลองกดดูเป็น contract เนี่ยมันก็จะบอกว่า1 contract เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับเนี่ยก็ตามจำนวนเลย แต่ละตัวคริปโตนะครับไม่เหมือนกันก็ต้องไปดูแต่ละอันกันอีกทีนึงนะฮะคราวนี้ผมเปิดเมื่อคำนวณเป็นแบบคริปโตไปเลย ก็คือสมมุติเราจะเปิดที่ 1 BTC แล้วกด 1 BTC ไปเลย มันจะคำนวณเป็น contract ให้ว่าเราเนี่ยถ้าเปิดสัญญา 1 BTC เนี่ยเทียบเท่ากับ contract เท่าไหร่นะครับก็คือประมาณ 193 นะฮะซึ่งตรงนี้ได้เปิดไปแล้ว 2 รูปแบบด้วยกันนี่ใน position ตรงนี้นะครับเปิดเป็นลักษณะแบบ cross ให้เพื่อนเห็นด้วย แล้วก็ในลักษณะแบบ isolate นะครับให้เพื่อนเห็นด้วยนะครับวิธีการเปิด 2 รูปแบบนี้ แตกต่างกันยังไงนะครับ cross เนี่ยเราสามารถดึง margin ไปมาได้นะครับแต่ isolate เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ margin ที่ fix เลยนะครับคราวนี้พอเราเลือกสัญญาตรงนี้เปิดเสร็จปุ๊บจำนวนเสร็จปุ๊บเราก็กด long ได้เลยหรือว่า short ได้เลยนะครับพอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้สัญญาแบบนี้ ตอนนี้มีการดาวน์อยู่นะดาวน์อยู่นิดนึงนะครับแล้วก็ PNL ตรงนี้ท่านเพื่อสังเกตนะครับมันจะโชว์ให้เราเห็นเป็น BTC เลยนะครับก็คือมีการลบอยู่ 0.0007 BTC นะครับในฝั่งนี้ 0.0021 BTC นะครับก็ลองไปคำนวณเป็นเงินกันดูว่าเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราเทรดในลักษณะของตัว CoinM แล้วเนี่ย หลายๆคนจะดู profit เป็นจำนวน BTC ไปเลยนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้มาคำนวณกลับเป็นในฝั่งของ USDT อีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้ในฝั่งของ total position นะครับก็จะมีบอกให้เราเห็นด้วยนะ position ที่เป็น cross เนี่ยผมเปิดไป 0.09 นะครับในฝั่งของตัว isolate เนี่ยเปิดไป 0.27 นะครับเป็น 2 รูปแบบให้เพื่อนเห็นนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูทีหนึ่งนะครับซึ่งเพื่อนเนี่ยสามารถตั้งนะในฝั่งของตัว close ก็ได้ว่าเราจะ close ที่ราคาเท่าไหร่นะครับหรือว่า close all ที่ราคาเท่าไหร่ก็สามารถ manage position ของตัวเองได้นะครับก็ลองเข้ามา test กันดูในการเทรด CoinM ซึ่งเป็น อีก choice หนึ่งนะที่เพื่อนสามารถเลือกได้นะครับที่จะเทรด future จากตัวคริปโตของเรานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้มีการทำพอร์ตนะ example อีกอันหนึ่งก็คือตัว OKX 10 order scalping นะครับซึ่งตรงนี้เราทำการเปิดอยู่3 order ด้วยกันที่ pending อยู่นะก็จะมี Luna มี Sand มี BTC นะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนดูทีหนึ่งนะครับแต่วันนี้อยากจะมาพูดคุยในฝั่ง CoinM เพราะว่ามีเพื่อนสอบถามมาหลังบ้านนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะเปิด CoinM ใน OKX เนี่ยทำยังไงนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วแหละนะฮะแล้วสู่ความรู้ในวันนี้นะครับเราก็ได้มาพูดคุยถึงวิธีการเปิดนะ future ใน CoinM นะในตัว OKX นะครับว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับรวมถึงวิเคราะห์การเปิดด้วยนะว่าเราใช้ risk reward เท่าไหร่นะครับแล้ว margin ที่เราใช้เท่าไหร่นะครับรวมถึงจุด liquidate หรือว่าจุด stop loss นะครับมันอยู่ที่จุดไหนนะครับจากตัว example เมื่อกี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 18,800 นะครับ 18,700 นะครับประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดมัน drop ลงมากกว่านี้ตัว position ของเราก็ทำการปิดไปเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยทำการเปิดให้เพื่อนดู 2 รูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น isolate นะครับหรือว่าแบบ cross นะครับเพื่อนๆก็สามารถลองไปทดลองกันได้นะครับแล้วสำหรับใครที่ไม่มี account ของ OKX นะครับก็สามารถ register ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมีส่วนลดให้กับเพื่อนด้วยนะเป็นค่าธรรมเนียมในการเทรด 30% ด้วยนะฮะแล้วใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ